ประถม ม.5 ปีครับ
สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้เรามากันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 คำที่มีอักษรนำค่ะ ตัวชี้วัด คำที่มีอักษรนำ คำที่มีอักษรนำ คำที่มีอักษรนำคือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ผสมสระเดียวกัน บางคำออกเสียงพยางค์เดียว แต่บางคำก็ออกเสียงสองพยางค์ค่ะ แบบที่ 1 อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียว อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวคือ คำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำ ได้แก่ หอหีบนำงองู หอหีบนำนอหนู หอหีบนำยอหญิง หอหีบนำมอม้า หอหีบนำยอยักษ์ หอหีบนำรอเรือ หอหีบนำลอลิง และหอหีบนำวอแหวนค่ะ ตัวอย่างคำที่ออกเสียงพยางค์เดียว เช่น คำว่าหมึก เห็นไหมคะ หอหีบนำมอม้า แต่ว่าออกเสียงพยางค์เดียว หนอน หอหีบนำ นอหนู เห็นไหมคะ ข้าวหลาม อักษรนำในคำนี้ก็คือคำว่าหลาม เพราะว่าหอหีบนำลอลิง เราไม่ได้ออกเสียงหอหีบ เราออกเสียงลอลิง อันนี้เขาก็เลยเรียกว่าคำที่มีหอนำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือจิ้งหรีด จิ้งหรีด คำว่ารีดก็คือหอหีบนำรอเรือนั่นเองนะคะ กะหล่ำปลี ดอกหงอนไก่ หอหีบนำงองูเห็นไหมคะ ตัวอย่างคำที่ออกเสียงพยางค์เดียว เราลองมาอ่านคำกันค่ะ คำแรกคือคำว่า หงาย เหงา แหงน ย่า ใหญ่ หน้า หนีบ เหนื่อย หมี หมอ หยด หยิบ หยุด เหรียญ หลาย หลุด ไหว้ หวาน หวีด แหวน หลงไหล เหลวไหล นกหวีด ผู้หญิง เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่า หอนำค่ะ ต่อไปค่ะ อักษรที่ออกเสียงพยางค์เดียวอีกชนิดหนึ่งก็คือคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ ซึ่งมีอยู่แค่4คำก็คือคำว่า ยา อยู่ ยาง ยา มีแค่นี้นะคะ อนำยอจะมีอยู่4คำจำง่ายๆ ยา อยู่ ยาง ยากค่ะ ต่อไปแบบที่2 อักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์ เมื่อสักครู่นี้อักษรนำและออกเสียงแค่พยางค์เดียว แต่อันนี้อักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์ได้แก่คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ พยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียง ออกเสียงอะกึ่งเสียงก็คือครึ่งเสียงนั่นเอง ไม่ได้ออกเสียงอะเต็มๆนะคะ ออกแค่ครึ่งเดียว หรือเป็นพยางค์ที่2ออกเสียงเหมือนมีหอนำ เห็นไหมคะ พยางค์แรกออกเสียงอะ พยางค์ที่2ออกเสียงเหมือนมีหอนำ เมื่อสักครู่นี้เราลองอ่านกันมาแล้ว มีหอนำอ่านอย่างไรนะคะ ก็อาจจะคล้ายๆกันแบบนั้นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอักษรสูงนำอักษรต่ำ อักษรสูงมีอะไรบ้าง อักษรสูงก็คือขอไข่ขอขวดชอชิงทอฐานผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤษีสอเสือถอถุงและหอหีบ เด็กๆสังเกตไหมคะ อักษรสูงออกเสียงยังไง
ไปทาง
ออกเสียงเป็นอออออทั้งหลายแหล่นะคะ ส่วนอักษรต่ำมี 24 ตัว ดังนี้เลย คอ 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 งอ ชอ ซอ ชอ ยอ ทอ ทอนอ ทอ ทอนอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ และลอ ฮอ ค่ะ เรามาลองอ่านตัวอย่างคำกันค่ะ ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง และอีกพยางค์หนึ่งเป็นอักษรต่ำค่ะ อักษรสูงออกเสียงอะกึ่งเสียง ส่วนอีกพยางค์หนึ่งเราจะออกเหมือนมีหอหีบนำ เราลองมาอ่านกันเลยค่ะ คำแรก ขณะ ขนาด
แต่ให้มันบอกว่าติด
ฉลู เฉลิม ถล่ม ถลาย ผงก ผงะ สไล สง่า สนุก สมาน สลาก สลึง สวัสดี เป็นยังไงคะ พออ่านกันได้ไหมคะ เรามาดูคำอ่านกันค่ะ ที่เขาบอกว่าอักษรสูงนั้นมีเสียงอะ เด็กๆสังเกตไหม อักษรสูงจะมีเสียงอะ ก็คือใส่สระอะไป ส่วนอักษรต่ำ พยางค์ที่สองจะอ่านเหมือนมีหอหีบนำ เด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะ มีหอหีบนำ เพราะฉะนั้นเราลองมาอ่านกันค่ะ คำแรกขนาด อ่านว่าขนาด เฉลิม อ่านว่าเฉลิม ถล่ม อ่านว่าถล่ม ผงะ อ่านว่าผงะ สไลอ่านว่าสไล สลึง อ่านว่าสลึง เห็นไหมคะ ไม่อ่านสลึง ไม่อ่านสไล ไม่อ่านถล่ม ไม่อ่าน ขนาด ขนาด ต้องอ่านขนาด ถ้าไม่มีหอหีบจะอ่านว่าขนาด แต่พอมีหอหีบจะอ่านว่าขนาด อันนี้เฉลิม อ่านผิดเลย ต้องอ่านว่าเฉลิมทันที เห็นไหมคะ ถล่ม ผงะ ถ้าไม่มีหอหีบจะอ่านว่าผงะ อันนี้ก็จะอ่านว่าถ้าไม่มีหอหีบก็จะอ่านว่าถล่ม ซึ่งผิดความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นอักษรสูงจะออกเสียงเหมือนมีอะ กึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงนั่นเอง ส่วนอักษรต่ำนั้นจะต้องมีหอหีบนำเข้ามาด้วยนะคะ เรามาดูอีกแบบหนึ่งคืออักษรกลาง อักษรกลางนำอักษร ต่ำ อักษรกลางมีอะไรบ้าง อักษรกลางก็คือไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้ต้นพลับปลาโกงที่เราเคยท่องกันเนาะ แล้วก็ตัวอย่างคำเด็กๆลองมาดูค่ะ จรวด ตลับ ปรอทวัดไข้ ตลาด งานสุจริต เห็นไหมคะ พยางค์แรกจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนมีอะกึ่งเสียง แต่พยางค์ที่สองจะต้องเป็นเหมือนมีหอหีบนำนั่นเองค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำกันค่ะ ทะเลทลาย ถอลอเอทะเล ถอลอไอทลาย ทะเลทลาย สว่างไสว สวอางอสว่าง ไม้เอกสว่าง สวไอสวัย สว่างไสว ขยุกขยิก ขอยออุกอขยุก ขอยออิกอขยิก ขยุกขยิก เฉลียวฉลาด ฉอลอเอียวอเฉลียว ฉอลออาดอฉลาด เฉลียวฉลาด ฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ อ่านเป็นคำเลยนะคะ คุณปลัด คัดจมูก ปลูกองุ่น ขนุนอร่อย สอยฝรั่ง ผนังห้อง ท้องถนน ผลผลิต สถิตอยู่ หรูหรา อย่ากลัว ตัวอย่าง ทางสงบ สลบไสล ไม่อยาก อยากไย่ ไฟไหม้ ใหญ่โต โหลแก้ว แถวหน้า ปลาสวาย หงายมือ ถือสวิง หญิงชรา ผวาตื่น ฟื้นสนาม พื้นสนามนะคะ สนุกสนาน หนุนหมอน นอนหลับ สนับสนุน วุ้นสังขยา ปลาไหล ใส่หมวก หนวกหู หนูริ่ง เป็นยังไงคะ พออ่านได้ไหม เด็กๆ ถ้าอ่านไม่ทันเด็กๆ เปิดย้อนกลับมาฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีสอบอ่านด้วย เราไปเล่นเกมกันค่ะ ทายคำอ่านกัน ข้อใดเขียนคำอ่านได้ถูกต้อง ข้อ 1 คุณครูไม่อ่านให้ฟังนะคะ ให้เด็กๆคิดเอง คุณครูจะมีเวลาให้ประมาณ 3 วินาที เด็กๆก็เลือกตอบเลยค่ะ เริ่มแรกจับเวลาเลยค่ะ กอไก่ ถูกไหมคะ อ่านว่าขนาดนั่นเองค่ะ แต่อันนี้อ่านว่าขนาด ซึ่งผิดทันที เพราะคุณครูบอกแล้ว พยางค์แรกจะต้องออกเสียงเหมือนมีอะกึ่งเสียง ส่วนพยางค์ที่สองเหมือนมีหอหีบนำ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 เด็กๆเลือกกอไก่หรือขอไข่คะ จับเวลาค่ะ ขอไข่นั่นเอง ต่อไปข้อ 3 ค่ะ เลือกเลยค่ะ จับเวลา กอไก่ค่ะ อ่านว่าอาราม ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อไหนเอ่ย จับเวลาค่ะ กอไก่ค่ะ จริต ไม่ใช่จริตนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ จับเวลาค่ะ ข้อ 5 อ่านว่าผลิต ไม่ใช่ผลิตผิดนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 อ่านว่ากอไก่หรือขอไข่คะ จับเวลาค่ะ ขอไข่นั่นเองถูกต้องกันไหมคะ น่าจะถูกเนาะ ต่อไปเราไปดูข้อ 7 กันเลย ข้อ 7 อ่านว่าอะไรเอ่ย จับเวลาค่ะ อ่านว่าขณะนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย จับเวลาค่ะ อ่านว่าสนามกอไก่นะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ ข้อ 9 อ่านว่าอะไรเอ่ย จับเวลาค่ะ อ่านว่าอร่อยนั่นเองค่ะ ทำไมไม่อ่านขอไข่ เพราะว่าขอไข่อ่านว่าอร่อยผิดเลยนะคะ อันนี้อ่านว่าอร่อยนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 10 สำหรับวันนี้ อ่านว่าอะไรเอ่ย จับเวลาค่ะ อ่านว่าขนุนนั่นเอง ไม่ใช่ขนุนนะคะ อันนี้อ่านว่าขนุน เราต้องอ่านว่าขนุน เป็นยังไงคะ พอเข้าใจพอทำได้กันหรือยังคะ เรามาสรุปความรู้กันค่ะสำหรับวันนี้ คำที่มีอักษรนำจะออกเสียงพยางค์เดียว ก็คือคำที่มีหอนำนั่นเอง อย่างเช่นคำว่าหลับ แล้วก็มีอีก คือคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ หรือเรียกว่าอนำยอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ายายูยางยางในที่นี้ครูเขียนแค่หนึ่งคำนะคะ กับอีกชนิดหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือออกเสียงสองพยางค์โดยคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำ ตัวอย่างเช่น ตวัด ถ้าเป็นคำที่มีอักษรออกเสียงสองพยางค์ เราจะอ่านพยางค์แรกเป็นเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ที่สองก็จะมีเหมือนมีหอหีบนำนั่นเองค่ะ กับอีกแบบนึงก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ ตัวอย่างเช่นคำว่าสนิมนั่นเองค่ะ จำง่ายๆ ถ้าออกเสียงพยางค์เดียวคือมีหอหีบนำกับออ่างนำยอ แต่ถ้าออกเสียงสองพยางค์เมื่อไหร่ อักษรสูงนำอักษรตาม ถ้ามีสองพยางค์แบบนี้ พยางค์แรกเราจะต้องออกเสียงอะกึ่งเสียง ส่วนพยางค์ที่สองจะออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเด็กๆเปิดย้อนกลับมาดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ